ก็ตอนแรกก็เขาบอดมึงจะจั่วทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็เขาน้อยสุดอยู่แล้ว
ก็เขาบอดอยู่แล้วอะ
เพิ่มไง
กูบอกเลยเปรี้ยวยันตา
แปลกแล้วล่ะ
เข้าตา
สวัสดีครับ พวกเราชัยโยโหสามที่เฮ้เฮ้เฮ้วันนี้เราว่างกัน
ว่าง
แล้ว
แม่ว่างทุกวัน
ว่างทุกวัน
ทุกวันผม
ครับ
เรามีเกมมาเล่นกัน
ครับ
ใครเคยเล่นไพ่ป๊อกบ้าง
เฮ้ย
เคยนะ
โอ้เซียนเลยผมอ่ะ
เสร็จเลยนะ
โอ้โหมาเถอะ
อ่า
พี่จ่าจ่าเสร็จแล้วป๊อกใช่ไหม
อ่ะคนละป๊อกเป็นไพ่ป๊อกสับเปลี่ยน
อ่า
อื
กติกามีว่ารอยแจกไพ่กันปึ๊บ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 นะ
ม
อ่า
ครับ แจกครบคนละสองใบ
ครับ
แล้วก็เอามาชูบนหัว
อืม
ห้ามดูไพ่ของตัวเอง
อืม
นะครับผมนะ แล้วก็คนแรกก็จะมีสิทธิ์เปลี่ยนกับคนต่อๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนสุดท้ายเปลี่ยนเสร็จปุ๊บมาวัดกันว่าใครเยอะสุด
อ่า ครับ
นะครับผม แต่ที่สำคัญคือสามารถโจทย์ได้คนละหนึ่งครั้ง
อืม
อืม
จนตอนสุดท้ายนะแต่ทั้งวันได้โจทย์ได้ครั้งเดียว
อ่า
นะครับผมตามนั้นกติกามีแค่นี้นะครับผมเชิญรับชมได้เลยครับ
ครับ บาย
เอาเลยครับ อันนี้มะนาว ใครได้แต้มน้อยที่สุดเอาไปคนละสองซี่สบายๆนะครับผมนะอย่าลืมนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์โจทย์ได้คนละครั้ง
ครับครับ
ตาแรกก็เวียนซ้ายกันพี่บัสก่อน
อ่า
อ่ะพร้อมนะครับสาม
โอ้
สองหนึ่งไปครับ
ทำไมอืมมาแน่เล็งเราอะไรเล็งอะไร เล็งอะไรก่อน
อ่า
อืม
อ่า
ยิ้มอย่างนี้
กติกาพิเศษนะผม ถ้าสมมติว่าในมือเรามีเด้งเนี่ย
อ่า
ของเขาต้องกินเพิ่มอีกหนึ่งซี่
โอ้ว้าว
โอเคครับ พี่บัสเริ่มครับ เปลี่ยนกับใครครับผม
ขวาพี่เปลี่ยนกับซ้ายแบงค์เอ้ยอย่าเพิ่ง ขวาพี่เปลี่ยนขวาแบงค์
ขวาพี่เป็นขวาแบงค์นี่นะ
อ่า
โอเค ไป
เอ้ย
ครับ
ทำดีทำดี
มีการแปรผันแบบยิ่งใหญ่ แบงค์ครับ
อืม
จะเปลี่ยนกับใครครับ
เปลี่ยนกับ
จ่าสังเราอะ
เปลี่ยนกับพี่ต้นดีกว่า
อ่า
อ่า
ต้องเป็นอะไรกับกูแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ซ้ายหรือขวาครับ
ใบนี้เปลี่ยนกับขวาพี่ต้น
ขวาพี่ต้น
เอ้
อ่า
ย สวย
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่นี่นี่ นี่
เอาใบนี้
อ่า
เปลี่ยนกับพี่บาส
อ่า
อ่าซ้ายหรือขวาครับผม
ขวาขวาอ่ะใช่ใช่ใช่
นี่นะ
เอ้
โอเค เปลี่ยนไปครับ
ย
อ่า
อ่า
อ่า มือสุดท้าย
อ่า
ตัดสินทุกอย่างครับ
อ่าแกแก้ไขดีวะเออเอาของแบงค์ดีกว่า
อืม
อ่า
อ่า เอาเอาใบนี้แบงค์
อ่า
อ่าเอาใบนี้
อ่าได้ครับ
อ่ารับไป
อ่า
รับ
จะจั่วไหมครับมะนาว
ทำไมมองของผมเยอะจังอะ
จั่วไหม
ไม่จั่วครับ
เอางี้ คิดว่าแต้มเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ น่าน่าจะรอดแหละ
คือมั่นใจนะ
ทำไมหันมามองให้ปวดจังวะ
มั่นใจนะว่าจะไม่จั่ว
เอ้ยจัวแหละมองบ่อย
จั่วหรือไม่จั่ว
ไม่แต่ว่าตาตาอื่นชนะ
เออจั่
จั่วนะ
ตัว
ทุกคนเปิดเลย
ฮัชชา
ไปครับต้นหนึ่ง
เปิดไว้ครับ
ยา
สอง
เนี่ย
พี่บาสก็ตอนแรกก็เขาบอดมึงจะจั่วทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็เขาน้อยสุดอยู่แล้ว
เราบอดอยู่แล้วอ่ะ
เพิ่มไง
ไม่มีสิทธิ์จั่วแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ บ้านจั่วได้คนละหนึ่งครั้ง
บ้านจั่วได้คนละหนึ่งครั้งละหนึ่งครั้ง
เอ้า
ทั้งเกมทั้งเกม
เกมจั่วได้ครั้งเดียว
ไม่บอกอ่ะ
บอกแล้วเอาแล้ว
ก็บอกเมื่อกี้ เมื่อ กี้ยังพูดอยู่เลยบอกว่าไม่จั่วก็ได้แล้วนะ
มึงไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะจั่วแล้วนะ
ตอนเนี้ยมันซ้อมกูถึงยอม
อ่า
มันแค่มะนาว
เออแค่มะนาวเอง
สองกีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เอาตัวลงโทษมาผมซิ่งแบบ ทีเดียวครับผม
อืม
ตาหูจมูกปาก เอ้
ไฟมา ไฟมา
ย
แค่มะนาว
แค่มะนาว
แตกแล้ว
ตานี้แบงค์เริ่มก่อนครับ
อ่า
บอกเลยมะเขือเทศไม่ใช่กูแน่ๆ
แน่
ไม่ใช่กูแน่
แน่ ใช่เปล่า
อ่า
ใช่เปล่า
อ่า เอาแล้ว
โดนแน่
แบงค์ครับ เริ่มครับ
ซ้ายผมแลก
สายแบงค์
แน่
กับขวาพี่เบล
โอ้โห
อ่า
มาเลย
ขวาพี่เบลครับผมภาพ
บอกว่าน่าจะรอดก็มาอย่างไวเลย
พี่ต้นครับ
ๆต้องเชื่อพี่ฆ่ามัน
ได้เลยอ่าเอาใบนี้
อ่า
แลกกับซ้ายพี่เบลใบนี้ใบนี้เออ
อ่า
อ่า แต้ม
เหมือนพี่ไปเพิ่มให้เขาอะเนี่ยพี่ต้น
เอออ้าวแย่เลยกู
อ่า
โอ้โห ไม่ใช่เด็กน้อย กูเห็นว่ามันเป็นเค
แล้วสมมติสมมติแรกกับพี่บาสเนี่ยพี่บาสกลับมาเปลี่ยนได้ปะ
ได้แล้วแต่
ได้
ได้
อิสระ
ได้เหรอ งั้นก็กลับไปที่ต้นสิครับ
มันจะพูดทำไมวะ
น้องต้น
ว่าไง
เอาไปนี้มา เอาไปนี้ไปเลย
ไปเร็ว
เอาไป
ตอนนี้ไงแหละ
พี่บาสคือแฮนด์สุดท้าย
เลย
ไม่เปลี่ยนเฮียทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนบังคับเปลี่ยนครับ เอ้า
มาเขาเปลี่ยนใช่ไหม
กูบอกเลยว่าอื้อหือสองคนน่ะอยู่ที่พี่ อยู่ที่พี่บาส
เอากูเปลี่ยนกับเบล
เออ เออ
อ่า
เอาเอาเอา
ชอบใบไหนเบล
ซ้ายหรือขวา
พี่บาสบอกอยู่เนี่ยนี่ให้เบลเลือกเลย
ซ้ายหรือขวา
ไปดิ
ซ้าย
ดีป่ะดีป่ะ
อ่า
ดีป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อย่าส่งสัญญาณกันอย่าส่งสัญญาณกัน
เฮ้ยปรึกษากันดิ
มาเลือกเอง
เอ้ย
เอานี้ใช่ไหมเออ
อ่า
อ่า
เอามา
อ่าเอาไปไหนเอานี่เหรอ
นั่นแหละเอามา
อ่า
อ่า
กูรอดแล้ว
อ่า
โอ้โห
อุ้ย
จำ
อุ้ยมีเด้งกันด้วย
เด็กจำ
คำถาม มีใครจะจั่วไหมครับ โอเคครับ ไม่มีใครจั่วนะ เปิดไพ่ครับ
ทำไม
รับ รอรับได้เลย
เรียบร้อย คนละสองซี่ เพราะว่ามีเด้ง อ่า
พี่เหรอ
ลงโทษมาครับ แบ่งก่อนหนึ่งซี่สองซี่ยัดเข้าไปเลยครับผมทีเดียว
อืมวิตามิน
วิตามิน เก้าสองเด้งไป
อย่างนี้นะ
หนึ่งซี่อีกซี่หนึ่งสินะอีกซี่หนึ่งสินะอ่า
กินดิกิน
กินไปเลยไม่ต้องรับรสชาติ
วิตามิน
คนรู้คนรู้
มือสั่นนะเราอะ ตอนนี้พี่ต้นเริ่มก่อนนะครับผมหนึ่งสองสามเปิดไปครับ
อืมรู้กันรู้กัน
รู้กัน
อืม
ไพ่สูงทุกคนเลยว่ะ
รู้กัน
อันแน่แบงค์จ้องอีกแล้วแบงค์จ้องอีกแล้ว
ของแบงค์ ของแบงค์ ของแบงค์โอเค
turn แรกจะเปลี่ยนกับใครครับ
อยากกินพริกใช่ไหมเบล
นะ
อ่า
เอ๊ะไอ้น้องเดี๋ยวจะรู้ว่านรกมีจริง
เบอร์ขวา เบอร์ขวา
เออ
ได้ครับ
เบอร์นี้
อ่า
เอาไป อ่า
อ่า
เดี๋ยวรู้ว่านรกมีจริง
turn ของเบลครับ จะเปลี่ยนกับใคร
何お前はもう死んでいる。
กลับไปเล
อ่า
ย เบอร์ต้น เอาไปนู้นมาไปนู้นมา เอาของพี่กลับมา
อ่า
ไอ้น้อง
พี่บาสครับครับจะเปลี่ยนกับใครครับ
เอาพี่บาสแกล้งกูละ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่บาสพี่บาสแกล้งกูแล้ว
พี่บาสเขาไม่รู้ว่าไพ่เขาเป็นอะไร
ใช่ใช่พี่ไม่รู้
อ่าโอเค
เออเขาไม่รู้
เอาดีๆนะพี่
อ่า
ดีๆนะ
ซ้ายพี่แลกกับขวาแบงค์
อ่า
ซ้ายพี่ขวาแบงค์ครับ พับ
เฮ้ย
แต้ม แบงค์ครับ hand สุดท้ายคือ hand ตัดสินชะตากรรม
เฮ้ย
อืม
แหวง
ยังไงยังไงก็รอดนะ
แบงค์คิดดีๆแบงค์คิดดีๆอ่ะ
เอาไว้นี้
อ่ะ
แลกกับขวาพี่เบล
ขวาพี่เบล
อะไรอ่ะ
อ่า
โอ้ สบายแล้วกู
เอ๊ะ
รอดแล้ว
กูเนี่ย
ต้นขวา
กูแน่ๆเลย
ใครจะจั่วครับผมบอกแล้วว่าสองเด้ง
เอาละครับจังหวะนี้อืมเอาเรียบร้อย
กูโดนแน่นอนอ่ะ
ใช่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
เดาเอาแต่รอบหน้าพริกป่น
แต้มแต้มพี่ก็เยอะ
ใช่
ไอ้ชี้ยไม่เอา
ต้องไปรอดไปรอด
แต่รอดแต่ถ้ารอบหน้าไพ่เข้าอาจจะไม่ต้องจั่วก็ได้อ่า
อ่า
ไม่เอาไม่เอายอมอ่ะ
เร็ว ยอมนะ
ครับ
เปิดไพ่ครับ
แน่
พี่ต้นบอล
เนี่ย
พี่ต้นบอล
สองเด้ง
บทโทษมาครับผม เอาสีเขียวสลับกับแดงไป
อยากซีซาร์ใช่ไหมเบล
อ่า
ดี
เล่นบ่อย
เฮ้ยเรียบร้อย
เล่นบ่อย
จะพอถุงดำเหรอ
เฮ้ยร้านนี้เจ้าพ่อถูกดำเหรอพี่บาสจริงๆเฮ้ย
ราชาถุงดำ
เรานี่กินไม่แบ่งใครเลยนะเออ นี่นะครับผมพริกป่นอินเสิร์ตหน่อยครับผม เดี๋ยวเขาว่าของปลอมของเด้งสองช้อนก็สองเด้งสองคนสามช้อน เหมือนเดิมครับ น้องๆครับผม มา มาเลือกครับว่าอยู่กับใคร
ต้องรู้แล้วแหละว่าไม่เลือกพี่อ่ะ
เออแต่พี่เบลยังไม่โดนเลยนะ
เออเบลไม่โดนเลยนะมันอาจจะโดนตอนนี้หรือเปล่า
แต่ไม่เปลี่ยนไพ่ ไม่มีติดจวงแล้วนะบอกก่อนอยู่ดีๆนะ
เดี๋ยวรอบนี้เราจะมีกล่องมาชูก่อนนะว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนด้วยนะครับความแฟร์นะครับ
อ่า
อ่า
ผม อะสามคนนี้เลือกไงครับผมพี่ยอมให้น้องๆเลือกก่อนเลย
ไม่ออกไม่ออก
น้อยออกเลือกใครครับเจน
น้อยออก
อ่าไง
โอเค
เอ้
พี่ครับ
ย
แล้วคนปลอดภัยไว้ก่อนเลย
เลือกใครครับ
ต้นยังไม่ได้จั่วเลยนะ
เออตัวยังไม่ตัวนะ
เฮ้
เลือกพี่แบงค์เลือกใคร
ย
เหลือตอนนี้เหลือ
เหลือพี่ต้นกับพี่เบล
เหลือเหลือพวงมาลัยราชาถุงดำ
เลือกเลยเหมือนคุณคุณเว้ยเลือกเลยคุณคุณ
แอม
เอ๊ะแต่พี่เบลเขาไม่ได้ตรวจเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
นั่นผมเลือกพี่ต้น
อ้าไอ้สัตว์
น้อง
มันมีข้อดี
นักสุดนักสุด
มาทำอะไรที่นี่
ใครออกได้เริ่มคนสุดท้ายนะ
น้อยออกเอ้ยยังอีกเอ้ย
อ่าลองสุดท้าย ใครแพ้นะ ใครแพ้เริ่มก่อน
เอา เฮ้ย
อ้าพี่บาสแพ้
พี่บาสเริ่มก่อนน้องเจน
แต่มันจวดแต่เขาจวดได้
ฮะ
เขาจวดได้
โอ้โหจั่วก็ไม่ได้ใช่ว่าจะได้ดี จั่วไม่ได้การันตีว่าดี
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว insert ก่อนนะครับผม
อื มสวยสวยสวยอืม
ดีอยู่ดีอยู่ พี่บาสเริ่มครับ จะเปลี่ยนกับใครครับ
ขวาพี่เปลี่ยนกับซ้ายต้น
อ่า
อ่า
ไป คนที่สองครับ
เฮ้ยแต่แบงค์มันเล็งเราแล้วว่ะ
เออ แบงค์แม่งมอง
บอกแล้วเราเราเราเลือกค่าได้เว้ย
เฮ้ย
ขวาผม
อ่า
เลือกกับขวาพี่เบล
อ่า
เอ้ยไม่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 ไปนี่ไปนี่ไปนี่สิ
อ่า
อะไรวะ นี่เหรออันนี้เหรออ่า
อ่า แบงค์แบงค์แบงค์
ได้ได้
แบงค์ เลือกให้ดีใครพันธมิตรกับใครที่เป็นคนคุมเกม
A few moments later.
ซ้ายพี่เบลกับซ้ายผม
อ่า
อ่านี่ใช่ไหม
อ่า
อ้าวไป
เบล
กูไม่ยากเลยที่บ้านเอามาไปเนี่ยเอาไปเนี่ยมาเออไปเลยไปไป
อ่า
มันไม่ยากเลย
สองสามไป
มันไม่ยากเลยเนี่ย
สามคนเท่านั้นนะ
พี่เดินมาเดินไอ้น้อง
บอกแล้วเราเราเราเลือกค่าได้เว้ย
เราเลือกฆ่าได้เว้ย
ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนนะแต่แค่มีสิทธิ์จั่ว
อ่า
พี่บาสครับ พี่ต้นครับ พี่แบงค์ครับ จั่วหรือไม่ครับ
ยังไง
ดีแล้วพี่ดีแล้วไม่ต้องตรวจดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าดูดิ
เฮ้ยเอ้ยผมไม่เห็นผมไม่เห็น
อ๋ อ
รู้ผมรู้
จั่วดีกว่ายังไงตาสุดท้ายแล้ว วัดดวงมาเลยดีกว่า
อ่า
ดูสองคนนี้ เพราะว่าเพราะว่าคนจั่วจะเป็นพี่บาสก่อน
อะกูจัว
อะ
เฮ้ยเอาว่ะ
จั่วนะ
อ่า
สับไปด้วย
รอดแล้ว
ให้ตัดอีกทีนึงนะ
รอดแล้ว
ไม่ต้องตัดเอาเนี่ยตอนเนี้ย
อ่า แบงค์ให้เลือกเลย เอาไปไหน โอเคคนคนลงไปเลยครับหนึ่งสองสามไป
สวยพี่สวย
ยังไงก็แพ้นี่หว่า
พี่ต้นป้อนแบงค์แบงค์ไม่เคยมี
นะ
ไม่มีเด้ง ไม่มีเด้ง อ่า
อาปากได้เต็มที่อะ
อาปากอาปาก
เฮ้ยถูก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 นนคนหลังไม่เคยโดน
เอ ไอ้นี่ทั้งตัดต่อ
ตัดต่อไม่เคยโดน
ดูมาหลายคลิปแล้ว ยังไม่รู้ซึ้ง
อะผมให้เกียรติพี่บาสครับ
มามา
เอาขนมไหมเดี๋ยวเอาขนมไว้
ฮะ
เฮ้ย
เอางี้อยากให้ใครโดนแทน
โอ้โหเลดเอาเลยเลดเอาเนี่ยรู้เลยอะ
อันนี้กระเพาะไม่ดีเราเสียสละกันน้อง
เฮ้ย อ่าครับเราเป็นห่วงสุขภาพ
มี ให้ป๊อกกันสามคนเราอะ
อ๋อ เฮ้ยยุติธรรมหน่อยเออ
ไงนะ ออกคนแรกนะหนึ่งสองสามคนแรก
อ่า
ชนะคนสุดท้าย
เดี๋ยวพี่แซม
อ่า
อ้าว
มึงดูไพ่กับเพื่อนเลย
อ๋อไม่ใช่ป๊อกปกติเหรอ
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่พี่บาส
สองใบบนเลย
คัดคัดมือ โอ้โห คนแรกเหรอ
นี่นี่คนสอง
โอ้โห โอ้โห ประเด็นคือความยากอะเราไม่รู้ไพ่ของตัวเองไงเออ
อ่า
มันคือความยากอะ
เนี่ยมึงได้เล่นแล้วมึงได้รู้
เอาไว้เนี่ย
อะฮะ
แลกกับสายพี่นัท
เฮ้ย
เออ
ทำดี
ทำดีทำดี
ผมก็รู้แล้วว่าได้อะไรมาใบหนึ่งรู้แล้วแต่อีกใบหนึ่งผมไม่รู้ไง
คืออะไรวะเนี่ย
เออสวย
สวย
สวย สวยดีทำดี
โอ้โห
ทำดีทำดี
อ่าเจน เจนชี้ชะตาได้เลยเจน
เจน เจนสับก่อน
พี่บอกเลย เจนชี้ชะตาได้เลย
สับก่อน
เออ ใครก็ได้ เจนใครก็ได้เจน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พี่แนะนำคนใส่แว่น
เฮ้ยใส่แว่นคู่
ผมยาวด้วย
เอ้ย
พี่แซม
อ้า
อันนี้แลกกับ
แลกกับใบนี้ อ่า
แซมแซมอยากรู้ไหมแซมอยากรู้กี่ใบแล้ว
เอาจริงๆนะ รู้แล้วผมไม่ไปอะไรรู้แล้ว
เอาเลยนะ
รู้แล้ว รู้แล้ว
อะทุกความยุติธรรมใครจะจั่วก็จั่ว กูไม่จั่ว
อะ
ไหนตัวนี้มันถึงไม่จั่ว โอเค
ใครจะจั่วก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว จั่วเอาจั่วก่อน
ให้ให้เลือกเลย
สักพักแม่ง
ผมนะ ไปเดียวนะไปเดียวนะ
แน่นอนเลย
เปิดดูได้ไหมอะ
กูว่าไม่รอด
ดูได้เลย
ดูได้นะ
เอาเลย ปึ๊บครับ
อ่าสองเด้งด้วยนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
สองช้อนสองช้อน
อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็อีกสองเด้งอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามช้อน
ไอ้ช้อน
สามช้อน
อะไรอะก็รู้ตอนแรกเราได้เจ็ดไง
ไม่ต้องพูดไม่ต้อง
ก็ก็สูงแล้วอะ
พูดเฮ้ยกินไปกินไป
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เก้ากับแปดอะ ดิวมีขนมนะ
สามช้อน เอาถุงมา
ฮะอะไรนะ
ขอถุงก่อนได้ไหมอะ
อ่าถูกถูกมา
ว่ามันจะมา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 
สามช้อนหนึ
เอาห่นึ่ง
ง สองยังไง
เอ้ยยังยังอะเบรกเบรกเบรก
เบรกเบรกเบรก เบรกเบรก
เอา
อุ้ยหนึ่งช้อนผ่านไปสองช้อนสามช้อนค่อย่ๆผ่านไป
ค อยๆผ่านไป แป๊บแป๊บขอพักก่อน
ช้อนแรกไม่เป็นไร
อ่ามามา
ตอนต่อไปไปไม่ลุ้น
เออกินพร้อมของหวานได้ตามใจ
ใครเห็นก็ว่าเผ็ด
เอ้ยสองช้อนจัดไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งว่าเบื่อ
อุตส่าห์เจ็ดก็ได้สูงว่ะ
เออไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
โอเค โอ้โห มึงแดกนมแบบอร่อย เป็นไงบ้าง บอกความรู้สึกให้กล้องหน่อย
นี่เนี่ยมันนมมันเผ็ดจังวะ
โอเคครับบทลงโทษเสร็จเรียบร้อยแบงค์เป็นไงบ้างสองช้อน
ไม่อยากจะพูดเลยครับ แม่งโคตรเผ็ดเลย
โคตรเผ็ด
ต้องบอกมันคือการแสดงนะครับ อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดครับผมเรามีแพทย์สนามรออยู่แล้ว
การแสดง ถูกต้อง
ครับผม
มีอีกแล้ว
มีอีกแล้วครับ
มีทุกคลิป
อ๋อ
แต่ยังไม่เคยโชว์ตัว
อ่
อ่
อ่า
า
เขาขี้อาย
า พี่อาย นี่ที่เราเห็นมันคือขี้เลื่อย
ใช่มันคือเรื่อย
มันคือเผ็ดมันเผ็ดผสมสี
เออผสมสีเฉยๆไม่เผ็ด
ใช่
ไม่เผ็ดนะครับผม
จริงจริง เนี่ยอยากเห็นมากเลย
อ่าเดี๋ยวอีพีหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณ
ครับ
ครับผม
ทุกท่านที่แชร์กด subscribe ให้ผมนะก่อนจากกันเหมือนเดิม
อ่า
เบลส่งคำคมลาคนดูครับ
อ่ะ
นะฮะ ก็อยู่มาก็หลายปีไม่เห็นมีอะไรดีกันเลยนะครับผม
ครับอ่า